สวัสดีค่ะ พี่พา มาชม ในบริเวณที่พำนักสงฆ์ ของวัดท่าหลวงนะคะ บริเวณนี้คือ ที่พำนักสงฆ์ ทุกรูปค่ะ ด้านหลังนั่นจะเป็นกุฏิ ของพระ อันนี้ คือ ศาลเจ้าแม่ นกกาเหว่า ค่ะ ศาลเจ้าแม่อยู่ในวัด ที่พำนักสงฆ์ นะคะ บริเวณวัดร่มรื่นค่ะ ฝั่งโบสถ์ อยู่ ฟากถนนฝั่งนู้นนะคะ ข้ามมาก็เป็นที่ พำนักสงฆ์ฝั่งนี้ค่ะ เนี่ย ที่พักสงฆ์ทั้งนั้นเลยนะคะน่ะตึกด้านหลัง ที่รดน้ำเสร็จก็เลยมาถ่าย รอบๆให้ชมกันนะคะบริเวณวัด กว้างมากค่ะวัดกว้าง กว้างใหญ่มาก นี่ บรรดารถที่มา รดน้ำศพน้องชายค่ะ มาคนเยอะมากค่ะ ที่แรกดูเหมือนไม่เยอะไปไปมาเยอะเลยค่ะ คืนนี้ก็สวดอภิธรรมคืนแรกค่ะ คืนนี้พี่ก็ จะมาฟังสวดคืนแรก แล้วก็ อาจจะมาทุกวัน น้องไปสบายแล้วค่ะ น้อง หลับ เหมือนคนนอนหลับไปเลยค่ะ เมื่อกี้ก็ไปลูบหัวน้องมา จับมือน้องลูบหัวน้องเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ เขาอยู่ก็ทรมานค่ะ ไปแบบนี้น้องไปสบายดีกว่า นี่ก็ บริเวณเมรุนะคะเมรุ นั่นก็ที่พำนักสงฆ์ เป็นตึกหมดเลยค่ะสร้างเป็นศาลาตึกหมดเลย กว้างค่ะ กว้างมากต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ต้นโพใหญ่มากค่ะ เนี่ยต้นโพ ใหญ่มากเลยค่ะ สองคนโอบเลย ต้นโพ ร่มเย็นค่ะ ในวัด สงบร่มเย็น โอเคนะคะ คลิปหน้า พี่จะถ่ายให้ชมใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ